สรุปตำราฟิลเลอร์แบบสั้นๆ เข้าใจง่ายกลายเป็นเซียนภายใน สอง นาที เริ่มฟิลเลอร์กลุ่มแรกนะครับไม่เกิน แปด ใบเทานะครับฟิลเลอร์เกาหลีสามารถเติมได้ในปริมาณมากๆนะครับเพราะว่ามีราคาไม่แรงนะครับสามารถเติมได้หมดเลยขมับแก้มตอบกรามคาง ขากรรไกรแล้วก็ร่องแก้มนะครับยกเว้นห้ามเติมบริเวณใต้ตานะครับเพราะว่าฟิลเลอร์มีการแข็งแล้วก็บวมง่าย ตัวรุ่น Ultra V นะครับเป็นฟิลเลอร์เกาหลีพรีเมียมนะครับสามารถเติมได้หมดเลยเพราะมีเนื้อทั้งหมด สาม รุ่น นิ่มกลางแล้วก็แข็งครับ กลุ่มที่สองนะครับสำหรับคนงบเกิน สิบ ใบเทาฟิลเลอร์ยุโรปนะครับ Belotero Restylane Juvederm นะครับสามารถฉีดได้ทุกจุดบนใบหน้าเหมาะแก่การฉีดพยุงใบหน้า ฉีดยกเส้นเอ็นบนใบหน้า เพราะว่าฟิลเลอร์เนี่ยมีหลายความนุ่มมีหลายรุ่นนะครับตัวฟิลเลอร์สามารถกลืนไปกับเนื้อได้ดี ฉีดหนึ่งครั้งสามารถอยู่ได้ หนึ่งถึงสอง ปีเลยนะครับฟิลเลอร์หน้าใสฟิลเลอร์งานผิวสำหรับคนมีงบเกิน สิบ ใบเทานะครับใครมีปัญหารูขุมขนนะครับอยากให้ผิวชุ่มชื้นชุ่มน้ำนะครับมีปัญหาแต่งหน้าไม่ติดอยากเป็นสาย glass skin นะครับแนะนำตัวนี้เลย Belotero Revive Soft นะครับ Juvederm Volite แล้วก็ Restylane Vital Light นะครับฉีดครั้งหนึ่งเนี่ยอยู่ได้ หกถึงเก้า เดือนเลยทีเดียวฟิลเลอร์เติมเต็มปากนะครับแถวล่างงบปานกลางแถวบนงบเยอะนะครับใครอยากให้ปากขึ้นทรงได้รูปก่อนแนะนำตัวนี้นะครับ Juvederm Volite แล้วก็ Belotero Intense กลุ่มสุดท้ายฟิลเลอร์ body ต้องตัวนี้เลยใครอยาก shape บาร์ก้นเด้งสะโพกผายนะครับต้องตัวนี้ หนึ่ง หลอดมี สิบ ซีซีนะครับยกเว้นห้ามนำไปเติมหน้าและหน้าอกนะใครอยากฉีดฟิลเลอร์ save คลิปนี้เก็บไว้ได้เลยหรือเข้ามาปรึกษาหมอก๊อตที่ SEOUL CLINIC THAILAND ของแท้มีสาขาเดียวที่พัทยานะครับ
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามหมอก๊อตได้ที่ช่องทางหมอก๊อต SEOUL CLINIC THAILAND ด้านบนนี้เลยนะครับ